สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel ยกเลิกการแสดงหมอลำวงแพรวพราวด่วนพร้อมอัปเดตวันนี้ ยกเลิกครับผมเพราะอะไรอ่ะเพราะอะไรจึงยกเลิกนะฮะผู้ว่าจ้างหมอลำเขาขอชี้แจงประเด็นยกเลิกการแสดงวงแพรวพราวแสงทองวันที่ สิบเจ็ดพคหกแปดนะครับแสดงณ สนามตลาดหนองคล้าตำบลทุ่งเบญจาอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีเนี่ยจันทบุรีแอดดิวมันจะไปเลยนะครับ ไปกินยำน็อตโตะ <laughs> จันทบุรีนะครับอันนี้คือคิวตารางงานเนาะก็คือยกเลิกเป็นที่เรียบร้อยไม่ให้เดินทางไปทำการแสดงอ่ามีเหตุผลนะมีเหตุผล เหตุผลอย่างไรเยี่ยงไร หนึ่งประเมินสภาพอากาศว่ามีฝนแล้ววันนี้ฝนตกก็ตกจริงๆนะโคลนเต็มไปหมดเลย จะเล่นได้ไหมเนี่ยนะครับสอง สภาพสนามไม่เอื้ออำนวยในการตั้งเวทีและการจัดการแสดง นะครับสามการเดินทางมีความเสี่ยงอันตรายจากการเดินทางช่วงหน้าฝนรถนับสิบคันและความเสี่ยงของชีวิตมากกว่าหนึ่งร้อยชีวิตในการเดินทางอีก บอกเลยว่าทุกชีวิตเนี่ยมีค่ามากๆนะครับต้องให้ความสำคัญและ ตระหนักรู้ ไม่ใช่ว่าคิดแต่ผลประโยชน์อย่างเดียวอันนี้จริงเพราะอะไรครับเพราะว่า ศิลปินเนี่ยนะครับเวลาจะไปเล่นที่ไหนก็ตามแต่เนี่ยนะเอาเต็มที่เลย เต็มที่ก็คือตอนไปเนี่ยยังไม่ตกนะฟ้าก็แบบธรรมดามากๆแต่พอ ขึ้นบนสแตนปุ๊บฟ้าครึ้มมาจากไหนไม่รู้ก็ต้องร้องต่อไปให้จบนะครับต้องทำการแสดงต่อไปนะดนตรีเตรียมพร้อมทุกอย่างถ้าเกิดมันตกลงมาสิ่งที่ทำได้คือกางร่มนะ แล้ว วงแสงทองเนี่ยนะครับเขาก็ คร่ำหวอดในเรื่องของประสบการณ์ในเรื่องของการทำงานมานานเลยนะฮะเขาก็จะรู้ว่าเออควรทำอย่างไรแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอย่างไรแล้วก็ทำอย่างไรจึงเป็นที่น่าเชื่อถือ ในสายตาคนดูเรียกว่าการเป็น performance นะครับการเป็นศิลปินที่ดีนะครับมืออาชีพเขาทำกันอย่างไรนะตรงเนี้ยแสงทองมี นะครับแต่เรื่องการ ประเมินคาดประมาณไว้นะฮะ บอกได้เลยว่าถ้าสมมุติหมอลำเดินทางไปแล้วเจอปัญหาแสดงไม่ได้ใครจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายครับอ่าน่าคิดอันนี้น่าคิดนะครับถ้าไม่ใช่ผู้ว่าจ้างจึงมี การประเมินสถานการณ์และพิจารณาแล้วเราได้แจ้งล่วงหน้าไปแล้วหลายวันนะฮะแล้วแต่ผู้ประสานได้แจ้งให้ผู้จัดงานหรือเปล่านั่นประเด็นนี้ให้ผู้ประสานออกมาชี้แจงนะครับจริงๆมีหลายประเด็นฝากไว้ให้คิดนะฮะ ก็ทางทางเพจเพจหนึ่งนะฮะการวานเนี่ยเขาก็ แชร์มานะครับแล้วก็ประมาณว่าให้แฟนคลับเนี่ยเข้ามาระดมความเห็นกันว่าเห็นด้วยหรือเปล่ากับสิ่งที่ทำเพราะว่า สมาชิกทุกคนนะครับจะต้อง เสี่ยงต่ออันตรายที่จะเกิดขึ้นนะครับ ฝนตกฟ้าร้อง ขึ้นในบนเวทีแล้วถ้าเกิดฝนตกแล้วถ้าเกิดว่าถนนถนนลื่นท่านผู้ชมที่จะมาดู นะครับแสงทองเกิดอันนี้ไม่ได้แช่งนะฮะเกิดประสบอุบัติเหตุจากท้องถนน แล้วก็ศิลปินเกิดลื่นบนฟลอร์ ลื่นนะฮะ จริงๆมันเป็นความเสี่ยงหมดเลยนะ อันนี้น่าคิดนะครับ จริงๆผู้ว่าจ้างเนี่ยเขาก็บอกนะว่าไม่ได้เทแพรวพราวแสงทองนะฮะ แจ้งเหตุยกเลิกเพราะฝนตกสนามไม่พร้อม ฝนน่ะตกลงมาแล้วสนามมันไม่พร้อม สนามลื่นถนนลื่นนะครับการ ทำโครงสร้างนะครับก่อสร้างพวกเหล็กพวกอะไรมันก็จะค่อนข้างที่จะเสี่ยงหน่อยอันตรายนะจริงๆอะไรที่เกี่ยวกับฝนเนี่ยถ้ามันตกลงมาแล้วเนี่ยหนักนะครับ หลังจาก งานแสดงแพรวพราวแสงทองวันที่สิบเจ็ดนะครับที่สนามตลาดหนองคล้าจังหวัดจันทบุรีถูกยกเลิกจริงๆมันก็มีเพจหลายเพจออกมากระหน่ำนะบางเพจออกมาโพสต์แซะในทันทีเลยนะครับโดยเฉพาะเพจที่ดูเหมือนจะตั้งขึ้นมาเพื่อตามแซะวงแสงทองโดยเฉพาะทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าผู้จ้างเทหมอลำเนี่ยมันโยงได้หมดเลยอะนะ เท้าความก่อนต้นคลิปที่แอดดิวพูดเนี่ยอันนี้คือจริงๆคือเหตุผลจริงๆแต่บางเพจเนี่ยเอาไปตีแผ่ในทางที่ผิดบอกว่าผู้จ้างเนี่ยเขาเทแพรวพราวประมาณว่าไม่เอา ประมาณว่าไม่เอาวงนี้เนี่ย มันแย่นะครับมันทำให้ศิลปินดูแย่นะ ต้องมีเหตุผลนะแอดดิวถึงเลือกเหตุผลขึ้นมาอยู่หัวข้อหลักก่อน ก็คือยกเลิกการแสดงหมอลำวงแพรวพราว เพราะอะไรเราก็บอกเหตุผลไปแล้วตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ เราบอกเหตุผลไปแล้วนะ เหตุผลเนี่ยก็คือว่า สนามเนี่ยไม่เอื้ออำนวยเดินทางมีความเสี่ยง นะครับและความเสี่ยงทุกความเสี่ยงที่มากกว่าร้อยชีวิตในการเดินทางนะครับต้องให้ ประโยชน์นะครับแก่ทุกๆคนด้วยนะไม่ใช่เอาประโยชน์ส่วนตนอย่างเดียว นะครับถ้าเจอปัญหาใครรับผิดชอบ ถูกไหม ใครรับผิดชอบ ล่าสุดเนี่ยนะฮะ ผู้ว่าจ้างออกมาชี้แจงชัดเจนแล้วมีการประเมินสภาพอากาศล่วงหน้าพบว่าฝนตก ตกเลยนะครับสนามจริงไม่พร้อมสำหรับติดตั้งเวทีนะครับ การเดินทางมีความเสี่ยงสูงเห็นไหมฮะ เดินทางไปแล้วเกิดแสดงไม่ได้ใครรับผิดชอบถนนลื่น พื้นลื่นสนามลื่น ตกเปียกหมดชุดเชิดไปหมดนะฮะ เครื่องสำองเครื่องสำอางนะครับไปหมดไปตามน้ <laughs> นะครับ ก็ อย่าไป ปล่อยข่าวอะไรที่มันไม่ดีเนาะเช่น ทางผู้จ้างเขาเทเขาไม่เอาวงแสงทองอย่าไปปล่อยข่าวประมาณนี้นะครับมันไม่ดีนะช่วยทำบุญทำทานเถอะทำอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะอย่าทำบาปทำกรรมเลยนะครับ อย่าเป็นคนปากไม่ดีอย่าเป็นคน จิตใจสกปรกนะบางคนจิตใจไม่ดีไม่ชอบแพรวพราวเลยเนี่ยทำยังไงต้องกลั่นแกล้งต้องคอมเมนต์แบบต้องแชร์ต้องนะบางเพจก็ทำงานหนักเลยมีหลายคนนะบางเพจเต็มไปหมดเลยนะครับคือแบบโหจัดเต็มเลยนะไม่เอา ไม่โอเคนะครับ สรุปก็คือความปลอดภัยต้องมาก่อน นะ ย้ำนะครับความปลอดภัยต้องมาก่อนนะครับนี่แหละเหตุผลยกเลิกการแสดงหมอลำวงแพรวพราวนะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะท่านผู้ชมคิดว่ายังไงนะใครเห็นด้วยก็พิมพ์เจ็ดมาแล้วกันนะครับสวัสดีครับ